นี่เป็นปลาช่อนนะครับ นี่ วันนี้ฝนตกน้ำใสนะครับ นอนเล่นสักหน่อยหนึ่ง โชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อย เป็นปลาช่อนนานะครับ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับปลาดุก ปลาดุกนา แอบอยู่ ต้นผักบุ้ง ปลาดุกปลาดุก โอเคนี่ปลาไหลครับผม ลูกปลาไหล อ่ามาแอบนอนอยู่กับซอกหิน นะครับตัวยังเล็กๆอยู่ ไม่ใช่พญานาคนะครับ นี่ปลาไหลครับปลาไหล อันนี้ปูนะครับ วันนี้ก็น่าจะเพิ่งออกจากรูกันมาเยอะเลย นะครับก็คงออกมาผสมพันธุ์แล้วก็ ให้วางไข่กันก่อนนะครับเฮ้ยไม่วางนะฮะ ออกแล้วเป็นตัว นะครับ ปูนาครับปูนา